จ้ามาดามไข่เพชรมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะให้มาดูกระบองเพชรที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะออเดอร์นี้นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่50เมตร50เซนนะคะ เราคัดให้สดๆอวบๆเลยนะคะ
1 เมตรด้วย
ตัวนี้มี1เมตรด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น คอนโดนางฟ้ายักษ์นะคะ ตอนนี้กำลังมีดอกนะคะ เห็นดอกไหมคะ ตอนนี้ น้องๆกำลังเตรียมที่จะออกดอกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องได้ฝนแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะสั่ง กระบองเพชรกับมาดามไข่เพชรได้เลยนะจ๊ะ โทรมาที่ 087-147-4831 นะคะ สวยๆเลยจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ เมตร80นะคะ เห็นลำต้นไหมคะ เราเลือกให้สวยๆนะคะ ลำต้นสวยๆอวบๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาสั่งที่เบอร์ 087-147-4831 นะคะ นี่คือคนตัด คนยก คนแพ็ค คนส่งนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ สวัสดีค่ะ